สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกนะคะ มื้อนี้นกสิมาเว้าเรื่องอ่าเว้าพื้นพ่อใหญ่เนาะจ้ะเว้าพื้นฝรั่งว่าซั่นเถาะประเพณีบ้านเฮากับประเพณีบ้านเพิ่นมันแตกต่างกันเนาะอ่า นกสิมาเว้าเรื่องก็สิบ่ลามกดอกนะจ๊ะแต่นกสิมีคำคำเว้าออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> บัดทีนี้อั่น คือเฮาบ้านเฮานอน บ้านเฮาแบบเป็นวัฒนธรรมมันแตกต่างจากฝรั่งเนาะนกบ่เข้าใจว่าเป็นหยังฝรั่งค่อย นอนบ้านเพิ่นหนาวบ้านเพิ่นอากาศหนาว เป็นหยังฝรั่งค่อยแก้ผ้านอนนกก็สงสัยอยู่นกก็หาคำตอบบ่ได้นกถามนกเว้ากับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาก็บอกว่าเวลานอนต้องแก้ผ้านอนมันจั่งค่อยสิอ่า ร่างกายมันจั่งค่อยสิแบบอิหยังบุเลาเว้าอธิบายแต่นกบ่เข้าใจบ่เข้าใจว่า เป็นหยังฝรั่งอยู่เมืองหนาวเป็นหยังค่อยแก้ผ้านอนเนาะจ้ะ อั่นนกจั่งค่อยสิมาว่านกถูกฝรั่งบังคับแก้ผ้านอน <laughs> ตอนนกไปเดตนกเว้าย้อนกลับไปตอนไปเดตกับเลาใหม่ใหม่เนาะ มันบ่แม่นว่าเอาเรื่องบนเตียงมาเว้าเดะคือคือเว้าแบบความแตกต่างที่ที่นกพ้อจั่งซี้นะมันมันมันปรับยากมากเลยนะเอ่อ ตอนไปเดตเนาะนกก็เตรียมชุดนอนไปสี่ห้าชุดเนาะเพราะว่าเลามาอยู่นำอาทิตย์เดียวจั่งซี้นะเลาว่าสิมาอยู่นำอาทิตย์เดียว พอมื้อแรกพ้อกันเลาก็บ่ให้ใส่ชุดนอนแล้วแหมเลาก็บังคับให้ อั่น ถอดผ้านอนแล้วแหม <laughs> มันก็เป็นแบบตอนแรกมันก็เขินเนาะแบบคนไทยประเพณีไทยมันบ่ใช่มันบ่แม่นจั่งซี้นะเป็นหยังจั่งค่อยมาคุมกันแบบว่าแต่แต่ว่าเรื่องเอ่อแต่ว่าเรื่อง เรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องเซ็กซ์เลาปกติเดะพ่อใหญ่เลาบ่ได้อ่า สมบุกสมบันคือคำสาคำลือเดะปกติธรรมดามากมากคือผู้ชายไทยธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าเป็นหยังนกบ่เข้าใจว่าเป็นหยังฝรั่งค่อยอ่า แก้ผ้านอนถอดผ้านอนจั่งซี้นะทั้งทั้งที่บ้านเพิ่นอากาศหนาวมากมากเลย ยามคืนเป็นหยังค่อยค่อยแก้ผ้านอนค่อยบ่ใส่ผ้ากันจั่งซี้นะนกก็สงสัยอยู่นกก็อยากรู้อยู่แต่นกยังหาคำตอบบ่ได้ <laughs> นกอาจจะเปิ้นๆแหน่เพราะว่านกบ่รู้ไงประเพณีบ้านเรากับประเพณีบ้านเพิ่นมันแตกต่างกันเนาะเพราะว่าบ้านเรามันเป็นมันแตกต่างกันแต่ว่าแต่ความเป็นจริงแล้วอ่านกว่าการเปิดเผย การเปิดเผยเรื่องแบบนี้มัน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 ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าอ่ามันจะบ่ได้เกิดอ่าปัญหาหลายๆอย่างคือบ้านเพิ่นจั่งซี้เนาะ อ่ามันมีกฎหมายหลายๆอย่างที่มันอ่า บอกว่าเอ่อการมีเพศสัมพันธ์สิบห้าปีขึ้นไปจั่งซี้ อ่าหรือว่าการควบคุมการป้องกันแบบใดแบบใดนี่มันโอเคมากๆเลยสำหรับบ้านเพิ่น สำหรับบ้านเรามันยังบ่มีแต่ว่ามันก็เกิดปัญหาหลายๆเรื่องตามมาเนาะค่ะ นกอยากให้บ้านเรามีคือบ้านเพิ่นเพราะว่าหยังมันเป็นเรื่องปกติ การการแบบนี้เนาะจ้ะ สำหรับนก ตอนแรกนกก็คิดว่ามันเป็นเรื่องอ่า แตกต่างจากประเพณีบ้านเฮาเนาะแต่พอเข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วเอานกเห็นเด็กน้อยนักเรียนจังซี้อ่าสิบห้า สิบหกปียืนกอดกันยืนจูบกันอยู่กลางทุ่งกลางทางคร่อมรถจักรยานกอดกันอยู่กลางทางเสร็จตอนแรกนกก็อายอยู่ บัดพอไปพอมาเรามาเฮามาสัมผัสอีหลีหลายๆอย่างแล้วเฮารู้สึกว่าเออการที่เขาสอนสอนเอ่อบุคลากรเขาการเรียนรู้การเอ่อ เรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องอ่าการใส่ถุงยางอนามัยหรือหลายๆอย่างที่เขา อ่าสอนให้เด็กน้อยเรียนรู้ตั้งแต่ชั้นประถมจังซี้นะมันจะมีผลดีกว่ากว่ากว่าอยู่ประเทศไทยเนาะจ้ะประเทศไทยจะมีผลหลายๆอย่างที่ตามมาเพราะว่ากฎหมายมันบ่ได้รองรับอีกอย่างหนึ่งอยากมีการสอนเรื่องเพศศึกษาให้กับอ่านักเรียนดีกว่าเนาะจ้ะบ้านเฮาถ้ามีก็น่าจะโอเคมากๆเลยสำหรับบ้านเฮาเพราะว่ามันจะอ่าบ่ได้เกิดปัญหาหลายๆอย่างทางสังคมเนาะจ้ะนกบ่มีหยังหลายดอกนกมาเว้าสัพเพเหระส่ำนี้ล่ะเพราะว่าปกตินกสงสัยว่าเป็นหยังฝรั่งค่อยแก้ผ้านอนเนาะจ้ะแล้วนกก็ถูกฝรั่งแก้ผ้าคุเอาบ่แม่นแก้ผ้าถูกฝรั่งบังคับบ่ให้แก้ผ้านอนให้แก้ผ้านอนนำกันเนาะจ้ะก็บ่แม่นนอนแบบว่ามีเพศสัมพันธ์ทุกมื้อเดะก็ปกติแต่ว่าเป็นหยังหาเหตุผลบ่ได้ว่าเป็นหยังฝรั่งค่อยแก้ผ้านอน <laughs> เฮาก็เลยต้องต้องได้เฮ็ดนำเพิ่นจ้ะตอนแรกก็อายๆแต่ตอนนี้หน้าหน้าด้านแล้วค่ะหน้าด้านแล้ว <laughs> เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะมื้อนี้นกมาเว้าส่ำนี้นะจ๊ะขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามา เบิ่งเข้ามาอ่าชมมาให้กำลังใจเนาะค่ะอ่านกบอกตามตรงว่า อ่าบ้านเฮา ร้อนสามสิบแปดองศา ก็ว่าร้อนคักแล้วเป็นหยังอยู่สวีเดนนี่ยี่สิบหรือยี่สิบสององศาร้อนยี่สิบห้าองศานี่เป็นหยังมันคือร้อนร้อนคักๆแท้มันมันบ่เข้าใจนกนกบ่เข้าใจว่าอุณหภูมิต่างกันจากบ้านเฮาแล้วมันเป็นหยังให้ความรู้สึกว่ามันร้อนคักแท้เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะกับความสงสัยหลายๆอย่างกับเมียฝรั่งคนใหม่นกสิมาเว้าประสบการณ์เปิ้นๆหรือว่าประสบการณ์ที่นกอ่า อ่ามาเห็น ตลกตลกแปลกๆสำหรับนกเนาะค่ะเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย